Who's on first เฮียนี่โคตรยากเลยเฮีย
อืมฮึ
ไอ้เฮียนี่ก็ยาก <laughs> ไอ้ memory เนี่ยทำไม่ได้สัตว์ไอ้พอไปด่านห้าไอ้ยี่ stage หนึ่งตอบอะไรไปวะ
ที่มันปรับได้เนี่ยมันปรับแบบปรับโมดูลอ่ะ สิบเอ็ดอัน สิบเอ็ดอัน
เฮ้ย
สิบเอ็ดอันห้านาทีลองว่าลองอ่ะลองลองก่อนลองลองขำๆสิบเอ็ดอัน ห้านาที ไม่เอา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  ออกดีกว่าดีกว่าไม่เอาธรรมดานั่นแหละมา something different แค่ระเบิดเอาห้านาทีสามโมดูลสาม strike โอเคไป เมื่อวาน
นึกว่ามันมาเป็น stage นี่
ก็มีเรื่อยๆมีจนถึงเท่าไหร่ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วมันกวนตีนกูเรื่อยๆนะเว้ยบางทีนาฬิกาปลุกแม่งด้านข้างแม่งดังเฮ้ยเค อ้าว เคเฮ้ยมันสายมันด้านข้างอ่ะสายละสายแบบลงล่างอ่ะไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
อ่า โอเคเอานึกออก
โอเคโอเคมันมีสายเอ่อมันมันมีสี่สายมันมีฟ้าแดงขาวแล้วก็มีสายหนึ่งมันแดงสลับขาวอ่ะ
เอาละเอาไล่ทีละสายดีกว่าเอาสาย
โอเคไล่ทีสายจากซ้ายไปขวานะ
อัน อันซ้ายสุดนี่มีมีไฟ
แดงสลับขาว
แอล อี ดีขึ้นป่ะ
มีมีมีเออ
เอ่อเป็นเรื่องสุดท้าย สีอะไรสายแรกสีอะไร
สีแดงสลับขาว
สีแดง
เหมือน candy cane ของพวกคริสต์มาสอ่ะ
สีแดงสีแดงสลับ ขาว สีแดงสีแดง แดงสลับ has a symbol มีมีดาวข้างล่างไหม
ใช่มีมีมีดอกจันด้านล่างซ้ายอ่ะอันที่หนึ่งอันที่สอง อยู่ที่สายสายแรกกับสายที่สองอ่ะ สายที่สองเป็นฟ้า
เดี๋ยว ignore ignore สายที่สองนะมาเริ่มใหม่เริ่มที่สายที่สอง
อ่ะฮะ
สายสายที่สองเอ่อมีมีไฟไหม
มีมี
แล้วมีมีสัญลักษณ์ไหม
มีมีดอกจัน
สีอะไร
สายสีฟ้า
สีฟ้าสีฟ้า สีฟ้าปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เอ่อ ไหนเนี่ย
เฮ้ยสามนาทีสามสิบ
P cut the wire if the bomb has a parallel port แปลว่าอะไร วะ
parallel port
เออ สายที่สองนะ
ก็คือมี port ไอ้ด้านข้างไอ้เนี่ยเหรอมันมี port สอง port อ่ะเฮ้ย
มั้ง parallel port
มันมีเหมือน port ใส่การ์ดจอเคยเห็นนะ แล้วก็มี port เหมือนใส่เมาส์อ่ะ
เออ
แล้วก็เอาเป็นว่าเอาเป็นว่ามันมีสอง
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
port ให้ cut เลยนะเอาใหม่ดิให้ตัดเลยนะ
ถ้าตัดให้ตัดถ้าเกิดว่ามี parallel port ถ้ามี
ฮะฮะ ให้ให้ตัดอะไรอ่ะ
แล้วก็ ก็ตัดสายที่สองไง
ผิด
อ๋อก็ไม่ต้องจริงก็ไม่ต้องตัดเลยดิ สายที่สามเอาข้ามไปเลยสายที่สาม
ถูกสายที่สามถูกว่ะเออ
เอา
อ่าทีนี้เออเออเรดาร์เอ่อ memory สอง มึงต้องจดไว้อะเอ้ยเดี๋ยวกูจำเองเดี๋ยวกูบอกมึงด้วย
สองตอบอันที่สอง
สองตอบอ่ะหนึ่งนะเมื่อกี้ โอเค สาม
สาม ตอบอันที่หนึ่ง
หนึ่งสี่โอเคสี่
ตอบที่เขียนว่า C
หนึ่งสี่สี่อ่ะโอเคหนึ่ง
ข้อแรก ตอบอันที่สอง
อ่าหมายความว่าไงตอบอันที่สอง
อ่าฮะอ่าฮะ
เอ้ยถูกถูกโอเค มันเมื่อกี้อะไรวะ อ่าหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ตอบอันที่สอง
เออถูกอ่าต่อไปเอ่อสีเอ่อสายสายสายไฟสี่สี่สี่สายแดงสองเหลืองดำ
อ่า แดงสองเหลืองดำ แดงสี่สายแดงเอ็มเหลืองวัน เอ่อดิจิตอลไอไอ serial number เลขสุดท้ายเป็นเลขอะไร
เลขศูนย์
เป็นเป็นเลขคู่หรือเลขคี่เลขศูนย์เลขศูนย์เลขคู่
เลขศูนย์ไอ้เชี่ยมันกวนตีนกูละ ไอ้เชี่ยมันกวนตีนกูละ
แล้วเส้นเส้นสุดท้ายเส้นอะไรเส้นสุดท้ายเส้นอะไร
ไม่มันไฟดับไม่รู้แล้วตอนนี้เส้นอะไรแป๊บนึงไฟมันดับใช่แม่งกวนตีนกูนี่หว่า
เฮ้ย
ไอ้ซาดโอเคเอ่อสีแดง
เอ่อแล้วมีสีน้ำเงินไหม
ไม่มีสีน้ำเงินมีแดงสองเหลืองดำ
เหลืองหนึ่งใช่ไหม
ใช่เหลืองหนึ่งดำหนึ่ง
ตัดเส้นที่สอง
เรียบร้อย
เครียดกับอันนี้มากเลยไอ้ที่มันเป็นห้าสายมันโคตรยากเลยอะ โคตรยากเลยอะ
ดีนะมั่วถูกอะไรไปเรื่อยๆเนี่ยเออ
ก็แต่ wire cut the wire if the bomb has two or more battery
One Giant Leap ชื่อแม่งน่ากลัวชิบหายเลย
วันจันทร์
อุ้ยมันมีถึงเจ็ดอ่ะเจ็ดจุดหกอ่ะ
อ่าฮะ
อ่าฮะก็ประมาณ เกือบยี่สิบอ่ะยี่สิบกว่าอันอ่ะ
อืม อืม
น่าจะมีประมาณสามสิบด่านถ้าเป็นพวกนี้ สี่โมดูลห้านาทีสาม strike เหมือนเดิม
เออ
โอเคเอ่ออ้าวเชี่ยกูอ้าวอ้าว มันไม่มีไฟวะ อุ้ยอะไรดิ เออเขาวงกตกันเลย
เออ
โอเคเอ่อ A B C D E เอาเอาสีเขียวก่อนใช่ป่ะ
อ่าอ่า
E สามเออไม่ใช่เอ่อ D D หกกับ E สาม
D หก
D dog D หกกับ E สาม
E สามอ่าฮะ แล้วไฟฮีไฟขาว
ไฟขาวอยู่ E หกข้าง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 ๆไอ้เขียวอ่ะ
E หกอ่ะฮะแล้วไฟแดง
ใช่ F สี่
F สี่ขวาหนึ่งขึ้นยาว
ใช่ โอเคโอเคโอเคต่อไปปุ่มเอ่อปุ่มปุ่ม press bot เอ่อปุ่มอ่ะปุ่มอ่ะปุ่มใหญ่อ่ะสีเหลือง
อ่าฮะอ่าฮะ
press คำว่า press
สีเหลืองสีเหลือง press เออ มีมีฐานกี่ก้อน
ผ่านมีก้อนใหญ่ก้อนเดียว
เออเออ เออ เออ กดค้าง
แดง
แดงเลขหนึ่ง
ถูกโอเคต่อไปมันเป็นเหมือนสายไขว้อ่ะเป็นตัวเลขด้านซ้ายเอ่อตัวด้านซ้ายเป็นหนึ่งสองสามแถวด้านขวาเป็น
อ่าฮะ
A B C มันเป็นสายไขว้กันอ่ะ
อ่าฮะฮะ
แล้วก็มีปุ่มขึ้นด้านบนมีปุ่มขึ้นมีลูกศรอุ้ยเชี่ยอะไรนะ
Control panel จะทีละ panel โอเค
แม่งเอ้ย
ต้องกดกด ชื่อแล้วก็
อะไรฮะให้ อะไรนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเปลี่ยน panel เอ่อ โอเค โอเคแล้วมันมีอะไรบ้าง
ก็มีสายสีฟ้ากับสายสีแดง สายสีแดงอะอยู่
อ่าฮะ
A ไปสามลากจาก A ไปสาม
มันมีเลขข้างซ้ายปะ
ใช่เลขด้านซ้ายมีมีหนึ่งสองสาม
เลขหนึ่งไปไหน
หนึ่งไม่มีหนึ่งไม่มี
อ๋อมันไม่มีเส้นให้บอกบอกเหรอ
มันไม่มีเส้นตรงหนึ่งเลย
หนึ่งไป C
หนึ่งไม่มีไม่มีให้ทำอะไรเนี่ย
เราเราลากให้มันไป C ได้ปะ
ได้เหรอไม่ได้มันตัดมันเป็นการตัดเส้นตัดสาย
อ๋อตัดเส้นเอ่อแล้วแล้วสองอ่ะ
เอ้ยเอ้ยมันมีปุ่มเลื่อนมั่วได้อยู่อ่ะเอ้ยกูไม่เข้าใจแบบเกิดเอ้ยกูถูกเฉยเลยว่ะ
อะไรวะ
กูมันขึ้นสีเขียวอ่ะอ่ะคราวนี้สีมันเปลี่ยนไปแล้วอ่ะมันเป็นเอ่อสีฟ้าสองสายอยู่ C กับ A เอ้ยอยู่ สี่กับ A แล้วก็หกไป B ตัว A B C มันไม่เปลี่ยนแต่ตัวเลขมันเปลี่ยนไปเป็นสี่ห้าหกโอ้โหอันนี้แม่งยากอ่ะอันนี้แม่งยากอ่ะ
สีฟ้าสีฟ้ามีเลขไหนบ้างนะ
สีฟ้ามีเลขสี่กับหก
สี่สี่ให้ไปถ้ามันโยงกับ A ให้ตัด
ไอ้เหี้ยไฟมันดับไปคนตีน
หก ถ้าหกเอ่อถ้ามันโยงกับ B หรือ C ก็ให้ตัดเหมือนกัน
กูดูไม่ได้ไฟมันดับโอเคเอาเอาใหม่ดิ
เส้นที่สี่ไอ้สีฟ้าถ้าอยู่เลขสี่ให้ถ้ามันโยงกับเลขถ้ามันโยงกับ
อ่ะฮะ
A ให้ตัด
ตัด อ่ะฮะตัดแล้ว
อือฮะ เอ่อเส้นที่หกถ้ามันโยงกับ B หรือ C ให้ตัด
ตัดด้วยตัดแล้วแล้วไปต่อได้เลยใช่กดขึ้นใช่
มีเส้นมีสีอะไรกันไหนเอาว่า
มันไม่มีอะไรแล้วมันมีแค่สองสายอ่ะมันให้กด
เอาถ้าหมดแล้วก็ไปได้เลย
อ้าว
อะไรอ่ะ
อ่ะโอเค
ไหน
เอาโหยมันไม่ยากจริงๆ โอเคต่อไปมันเป็นเอ่อเลขเจ็ดแปดเก้าเจ็ดสีฟ้า
สี
B สีแดงเก้าสี
เอาเอาทีละสี
โอเคเจ็ดสีฟ้า
เจ็ดเจ็ดถ้าเจ็ด
ลงไป B
เจ็ดเอ่อถ้าไปสีให้ตัด
ไม่ตัดเออมันไป B
ต่อไปต่อไปสี
แปดแดง
แปดแดงอ่าถ้าโยงไป A หรือ B ให้ตัด
เคตัดละเออเก้าสีดำ
เก้าดำถ้าโยงไป C ให้ตัด
ตัดโอเคโอเค เหลือสี่สิบวิแล้วแม่งเหลืออีกโมดูลหนึ่งด้วยเนี่ยปัญหา สิบเอ็ดไป
อ่าอ่า
C สิบ สิบเอ็ดสิบสองสีแดงสิบเอ็ดสีแดงไป
สี
C
สิบเอ็ดมีสิบเอ็ดด้วยเหรอวะ
ใช่สิบเอ็ด
ก็หนึ่งนั่นแหละเนาะไปซีตัด
ผิด สิบสองไป C
อ้าวเมื่อกี้ สิบสองสี
สีแดง
สิบสองไปซีไม่ต้องตัด
ไม่ต้องตัดกูไปต่อเลยนะ ผิด
เฮ้ยอะไรวะ มันให้กูแค่หนึ่งถึงเก้าเองกูจะรู้ไปสิบเอ็ดสิบสองอะ
โอ้ยไม่งเอ้ย
อะไรวะ
มันโคตรยากอ่ะเนี้ยไม่อยากเจอโมดูลนี้เลยอ่ะ
นี่นี่คือตายยัง
ตายแล้วเอาใหม่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวกูอ่านในที่ชัวร์ก่อน Within this module there are several panels
เอาเฮียกูกดกด ไปแล้ว เร็วๆนะ
อ่า
มันเริ่มแล้วว่ะไซมอนเซ
อ่า serial number เลขมีมีสระเปล่า
ไม่มีไม่มี
โอเคไม่มี สี
สีเอ่อเขียว
เขียวเขียวเขียว อ่า
เขียวไปไหน
เขียวก็เขียวกดเขียว
อ้าว เขียวแดง
เขียวแดงเขียวน้ำเงิน ทำไมเหมือนมึงเงียบนานวะ
เขียวแดงเขียวเขียวแดง
ถ้าเขียวให้กดเขียวแดงให้กดน้ำเงิน
ถูกแล้วได้แล้วได้แล้วโอเคเอ่อโรมันดาวซ่อมยิ้มปาก
ดาวซ่อม ดาวซ่อมยิ้ม
แม่งมีโมดูลนั้นอีกแล้วไอ้เหี้ย
ยิ้มยิ้มกับปากเนี่ยนะ
ใช่ดาวซ่อมยิ้มปาก ปากปากที่เป็นเหมือนตัวบีเออเหมือนเลขสามแต่มันมีอะไรยึกยือยึกยืออะ
อ๋ออ๋อเอ่อซ่อมยิ้ม ปากดาว
ถูกโอเคต่อไปเป็นเหมือนเป็นเหมือนหน้าจอดิจิตอลอ่ะเป็นเหมือนหน้าจอดิจิตอลเหมือนเอ่อมีตัวเอ่อมีตัวหนังสืออยู่ตรงกลางของ display ของหน้าจอนั้นอ่ะมันเป็นตัวหนังสือห้าตัวแล้วด้านบนมีปุ่มห้าปุ่มเป็นปุ่มกลมๆที่มีลูกศรขึ้นข้างบน
ด้านด้านล่างก็มี
ครับใช่มีเหมือนกันแล้วก็มีปุ่มด้านล่าง
แล้วก็มีปุ่มเขียนว่า submit
ใช่ใช่ใช่
Uh, the the above below each letter will cycle through the possibility for that position. Only one combination of the below will match a password below. Press the submit button once the correct word was has been set. มีคำอะไรบ้างอ่ะ
มี P C Q C T มันไม่เป็นคำอ่ะ
P P เลยนะ
P P people อ่ะแล้วก็ C cat อ่ะแล้วก็ Q แล้วก็ C cat อีกทีนึงแล้วก็ T Titan อ่ะ T P C Q C T
ลองลองปรับคำนะ plant เหรอ
Plant เหรออ๋อมันให้เล่นคำแบบนี้เหรอ
มันขึ้นลงได้กี่ทีไม่รู้อ่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มันมันไม่มีตัว L อ่ะไอตรงเลขสองไอตัวอันที่สองไม่มีตัว L
มีขึ้นลงขึ้นขึ้นลงลงนี่มีมีตัวอะไรขึ้นบ้างอ่ะ
ก็คือขึ้นลงมีตัวเอ่อเอาเอาแถบที่สองใช่ป่ะ
อ่าฮะ
เอาโอเคก็มี Z B N A C U B N A C U Z B N A C U Z เฮ้ยเชื่อไหมตีนเหวีย
เออ ไม่เห็นสักตัวเลยวะ B N A C B N A C U Z ไม่มี E เหรอ
ไม่มี E สระมีแค่ A เอ้ยสระมี
มี
A กับ U
มี H ไหม
H H ไม่มี
อ้าวเฮ้
นี่คือตัวที่สองอย่างเดียวถูกต้องปะ
เอองงว่ะเออเราตัวแรกก็มีอะไรบ้าง P
ตัวแรกมี P X D N U A P X D N U A
A เหรอแล้วข้างซ้ายมีข้างที่สองมี
P
B ไหม
มีมี B มี
อันที่สามมี O ไหม
มีมี
มี U ไหมที่สี่
มีมี
มี T ไหมที่ห้า
about เหรอ about เหรอ
อ่าอ่าฮะอ่าฮะ
ถูกถูกโอเคโอเคเชี่ยโอเคอ่ะทีนี้ไอตัวนั้นอะเออเลขเอ่อด้านซ้ายเป็นหนึ่งและด้านขวาเป็น
อ่า
A B C อ่ะเอ่อหนึ่งคือสายสีแดงไป
เออ
C
หนึ่งคือสายสีแดงไป C ตัด
โอเคเอ่อเลขสองสีน้ำเงิน
เลขสองสีน้ำเงิน A หรือ C ตัด
A A เอาเอ้าผิด
ฮะ
โอเคอ่าต่อไปสี่ห้าหกเอ่อสี่สีดำไป B
สี่สีดำไป B ไม่ต้อง
โอเคห้าสีแดงไป C
ห้าสีแดงไป C ไม่ต้อง
โอเคเอ่อหกสีน้ำเงินไป B
หกสีน้ำเงินไป B กดตัดตัด
ผิดอีกแล้ว
ทำไมอ่ะ